กองเอเล่เลย <laughs> ทับทิมที่ไร่บนภู มีสองต้น เนี่ย แดงเจแวะเลย แดงจ้อยเลยนัง นะ วันนี้มา ใส่ปุ๋ย มะเขือเปาะนะครับ แดดร้อนก็เลยนั่งพักกัน มานะเทมมากินทับทิม
เทมมากินทับทิม
โหหวานนี่จังเลย
กินเลยก็ไม่พอดีอะดิ
<laughs>
<laughs> ไปไหน
ไปเที่ยวไหน
ไปไหนจ๊ะ เออ
โอ้โห ว้าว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  หือ เอาไปฝากยายเล็กด้วยนะ
นี่ไง
อันนี้พาไปฝากยายเล็กใช่ไหม
ยาย ไม่เดี๋ยวเราเอาของยายเล็กเดี๋ยวเราเอาไว้ต่างหากนี่ไง
อืม
โอ้ยลูกใหญ่
ว้าลูกใหญ่
อันนี้เรากินลูกเล็กก่อน
เราเรากินลูกเล็กใช่ไหมเอาลูกใหญ่ไปแม่ใช่ไหม อืม
ลืมจีบ
ขืดอัศจรรย์ ไม่ต้องแงะแรงเนาะดังแปะเลยเนาะ
ใช่มันแก่แล้ว
นี่โอ้ยโอ้ย
นี่ อุ้ยร่วงเสียดาย ทับทิมทับทิม
หวานเจี๊ยบเลยแต่ละลูก
เก็บลูกนี้กินก่อน
หวานไหม
อืมลูกนี้หวาน
อืมหวานเจี๊ยบเลยเนาะ
ลูกเมื่อกี้ออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยกว่านี้อันนี้มันหวานไป
ลูกนี้ ลูกนี้น้ำตาลเรียกพี่เลยไหม
ใช่อืม
เอากินโชว์เลย
โชว์ต้องกินแบบนี้
<laughs> โอเคโอเค
อืมมันหวาน